สวัสดีทีมงานผู้ปฏิบัติงานด้านอาสาสมัครแรงงานทุกท่าน วีดิโอที่ 5 นี้จะนำเสนอ การสาธิตและบรรยาย การปรับแต่งโปรแกรมก่อนใช้งานนะครับ การปรับแต่งโปรแกรม ก่อนใช้งานนี้เริ่มต้นนะครับให้ ทุกท่านเข้าไปคลิกที่โฟลเดอร์ ที่เราได้ดาวน์โหลดมาคือ โฟลเดอร์ที่ชื่อ โครงการฐานข้อมูลอาสาสมัครแรงงานนะครับ แล้ว คลิกเลือกที่โปรแกรมจัดทำฐานข้อมูลอาสาสมัครแรงงาน ทุกครั้งที่เข้ามาใน ตัวไฟล์นี้นะครับ ไฟล์โปรแกรมนี้ จะ ต้องกรอกรหัสผ่าน 1234 แล้วเลือกตกลง จะปรากฏ แถบคำเตือนเกี่ยวกับความปลอดภัยนะครับ ต้องเคลียร์แถบนี้ออกไปก่อน โดยวิธี เลือกที่เปิดใช้งานเนื้อหานี้ตอบตกลง ครับสาเหตุที่ต้องเคลียร์แถบด้านความปลอดภัยเพราะว่าถ้าเกิดว่าไม่เคลียร์แถบนี้จะทำให้ ระหว่างใช้งานโปรแกรมเกิด ข้อผิดพลาดได้นะครับหรือที่เรียกว่า Error การปรับแต่งโปรแกรม ครั้งแรกในการใช้งานจะมี 3 ส่วนที่ต้องปรับแต่งนั่นก็คือ ตารางแล้วก็ ฟอร์มแล้วก็รายงาน ในส่วนของฟอร์มนี้ ทางผมนี่ทำเป็นแบบ กลางๆนะครับ คือไม่ได้ทำหัวฟอร์มไว้เป็นจังหวัดใดจังหวัดหนึ่ง ดังนั้น แบบฟอร์มแต่ละแบบฟอร์มสามารถใช้งานได้เลย ไม่ว่าจะเป็นแบบสพ2หรือ แบบ บันทึกข้อมูล บันทึกทำเนียบอาสาสมัครแรงงานนะครับ ตรงนี้ อาจจะใส่ ไว้ชื่อว่าบันทึกทำเนียบอาสาสมัครแรงงานจังหวัดกำแพงเพชร สามารถเข้าไป rename ได้นะครับโดยคลิกขวาที่ฟอร์มแล้วก็เปลี่ยนชื่อนะครับ ส่วนที่ต้องแก้ไข ปรับแต่งให้เป็น ข้อมูลของจังหวัดท่านมี ส่วนแรกก็คือตาราง ในส่วนของตารางนะครับ จะมี จำนวนตาราง มากพอสมควรนะครับที่อยู่ในนี้ แต่หลักๆแล้วตารางที่เราใช้งานจริงๆ ที่สำคัญมากมีอยู่ 2 ตารางก็คือ Data MOL ซึ่งเป็นตารางที่จัดเก็บข้อมูล ผู้รับบริการด้านแรงงาน และ อาสา _MOL เป็นตารางที่จัดเก็บ ข้อมูล อาสาสมัครแรงงานนะครับ ส่วนตารางที่ต้องปรับแต่งมี 3 ตาราง ตารางแรกคือตาราง Admin ดับเบิลคลิกที่ตาราง Admin ตาราง Admin ก็คือตารางที่เป็นข้อมูลรายชื่อเจ้าหน้าที่ อย่างตัวอย่างเป็นรายชื่อเจ้าหน้าที่ที่ปฏิบัติงานบันทึกข้อมูล ผู้รับบริการด้านแรงงานของจังหวัดกำแพงเพชรดังนั้น จังหวัดไหนเจ้าหน้าที่ชื่ออะไรก็ให้เปลี่ยนข้อมูลตรงนี้เป็นชื่อเจ้าหน้าที่ของจังหวัดท่านนะครับ วิธีแก้ไขก็ให้คลิกตามช่องแล้วก็เปลี่ยนข้อมูล ตามที่ท่านมีนะครับ ตารางที่ 2 ที่ต้องปรับแต่งแก้ไขก็คือ ตารางที่ชื่อว่า Organization นะครับ ดับเบิลคลิกที่ตาราง Organization ก็คือตารางที่เก็บข้อมูลรายชื่อหน่วยงานนะครับ เพราะว่า ต้นฉบับที่ให้ดาวน์โหลดไป ข้อมูลหน่วยงานเป็นหน่วยงานในจังหวัดกำแพงเพชร แต่ ถ้าท่านเอาไปใช้งานก็ต้องแก้ไข ข้อมูลหน่วยงานเป็นจังหวัดของท่านและบางจังหวัดก็มีหน่วยงานมากกว่า 5 หน่วยงานดังนั้นก็ ไปปรับแต่งแก้ไขและก็เพิ่มได้นะครับ ข้อมูลตารางต่อไปที่ อยากจะแนะนำให้แก้ไข ก็คือตาราง Staff ตาราง Staff นี้ผมได้แนะนำวิธีปรับเปลี่ยนแก้ไขไว้ในวิดีโอที่ 1 แล้วนั่นก็คือเทคนิคการปรับเปลี่ยนแก้ไขโดย ไปปรับเปลี่ยนแก้ไขที่ตาราง Excel นะครับ หลังจากนั้นก็ นำข้อมูลตาราง Excel ที่ชื่อว่า Staff Import หรือว่านำเข้ามา ในโปรแกรม Access ที่ชื่อโปรแกรมจัดทำ ข้อมูลโปรแกรมจัดทำฐานข้อมูลอาสาสมัครแรงงานตัวนี้นะครับ จากนั้นทุกท่านก็จะได้ ข้อมูลรหัสอาสาสมัครแรงงาน ตามรูปแบบของจังหวัดท่าน ในส่วนของตารางก็มีการปรับเปลี่ยนแก้ไขแค่นี้ ส่วนต่อไปที่จะแนะนำให้ปรับเปลี่ยนแก้ไขก็คือรายงาน รายงานที่ผมทำไว้มีรายงานเดียวก็คือ ทำเนียบอาสาสมัครแรงงานพิมพ์รายบุคคล รูปแบบของทำเนียบนี้นะครับ ถ้าทุกท่านได้บันทึกข้อมูลของอาสาสมัครแรงงานในจังหวัดท่านครบทุกคนแล้ว ตัวแบบรายงานนี้สามารถนำไปพิมพ์เป็น Pocket Book ได้นะครับ ซึ่ง การพิมพ์ หรือว่าการสร้าง Pocket Book ในการจัดทำทำเนียบอาสาสมัครแรงงานนั้น จะได้นำเสนอในวิดีโอถัดๆไปนะครับ วิดีโอนี้จะขอนำเสนอการปรับแต่งแก้ไข หัวรายงานซึ่งตามตัวอย่างหรือว่าต้นฉบับที่ผม ได้ให้ทุกท่านดาวน์โหลดไปใช้งานนั้นหัวกระดาษเป็นชื่อของจังหวัดกำแพงเพชรดังนั้นถ้าจะแก้ไขก็ต้อง เข้าไปเลือกที่มุมมองแล้วเลือกที่มุมมองออกแบบ ตัวรายงานก็จะแสดงเป็นรูปแบบของมุมมองออกแบบ แล้วเราก็คลิกแก้ไขที่หัวรายงาน เปลี่ยนจากชื่อ จังหวัด ของท่านเป็น จังหวัดกำแพงเพชรเป็นจังหวัดของท่าน ตามตัวอย่างผมจะลองใส่เป็นจังหวัดน่านนะครับ สมมุติว่าข้อมูลนี้เป็นอาสาสมัครแรงงานจังหวัดน่าน บันทึกแล้วก็ เปลี่ยนมุมมองเป็นมุมมองรายงาน หัวกระดาษทั้งหมดก็จะเปลี่ยนเป็นจังหวัดน่าน การปรับแต่งแก้ไข รายละเอียดใน แบบฟอร์มนี้ก็คงจะมีเท่านี้นะครับ วิดีโอถัดไปก็จะเสนอ การบันทึกทำเนียบหรือว่าการจัดทำทำเนียบอาสาสมัครแรงงานนะครับ วิดีโอนี้ผม ขอ จบ การสาธิตและบรรยายแค่นี้ก่อน สวัสดีครับ